เวลากูตอบอะไรกูเอาฮา กูไม่ได้เอาทำร้ายใคร มึงดูเวลากูด่าเนี่ย มึงว่ามันดูตลกหรือมันดูเครียด เอาดีๆ ถ้ามึงดูเครียดเนี่ย กูว่ามึงซีเรียสกับชีวิตเกินไปนะ เพราะเวลากูด่าเนี่ย มีแต่คนขำนะ ถ้ามึงไม่ขำเนี่ย แสดงว่ามึงซีเรียสเกินไปนะ ชีวิตมึงอมทุกข์ ทานิกาแต่ละอย่างที่กูตอบเนี่ย กูตอบด้วยเหตุด้วยผล และกูตอบตลกปกฮาสนุกสนานจะตาย จริงจังเกินไปหรือเปล่าลูก มึงควรจริงจังในเรื่องที่ควรจริงจังนะ เรื่องที่ไม่ควรจริงจังไม่ควรจริงจังจ้ะ สิ่งที่มึงควรจริงจังคือไม่ใช่น้ำเสียง หรือคำพูด สิ่งที่มึงควรจริงจังคือเนื้อหาที่กูพูดว่ามันจริงไหม นี่ต่างหากคือควรจริงจัง แต่ไอ้ที่กูพูดเล่นพูดอะไร มึงไม่ควรจริงจังกับมันจ้ะ กูใส่มุกตลก กูใส่คำด่า ไม่ควรจริงจัง มึงต้องแยก สมองมีไว้เพื่อแยกแยะ คิด วิเคราะห์ แยกแยะ ในทางธรรมเรียกว่าโยนิโสมนสิการ พิจารณาใคร่ครวญ ใครก็ตามฟังธรรมด้วยดี ย่อมได้ปัญญา ถ้ามึงฟังกูด้วยดี มึงจะได้ปัญญา เพราะสิ่งที่กูพูดไม่ใช่แค่ตลก มันประกอบด้วยเหตุและผล ประกอบด้วยเนื้อหา ประกอบด้วยความจริง ไม่มีเท็จปนเลย และประกอบด้วยอรรถรส